สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นเช่นเดิมนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมนะครับราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับกับการพยากรณ์ดวง 9 วันเช่นเคยนะครับดวงครั้งนี้ก็ดวงตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี 3สำรับเช่นเดิมในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับของชาวราศีกุมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรง กับผู้ใดเลยทั้งหมดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีกุมนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนก็มาดูกันนะครับว่า ในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีกุมนะครับกับการเปิดไพ่สำรับเลข9ใบนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อพลังความหมายในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีกุมให้พอได้รู้แนวทางในช่วง 9 วันนี้นะครับวันที่ 22 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบใดบ้างให้พอได้รู้ได้เป็นแนวทางให้กับชาวราศีกุมนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับก็ The World นะครับก็ถือว่าความสำเร็จที่สำเร็จอยู่แล้วก็เติบโตต่อไปแล้วก็ขยับขยายอาณาเขตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือใครที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยสำเร็จนะครับก็จะสู่ความสำเร็จเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีจะสร้างผลงานเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจสื่อสารออนไลน์ธุรกิจการท่องเที่ยวใดๆผลเกษตรกรรมก็ตามนะครับในการที่จะขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นโอกาสของการส่งผลผลิตทางด้านเกษตรสู่ต่างประเทศนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่นำมาซึ่งความรุ่งเรืองธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับก็สร้างความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีกว้างขวางขยายอาณาเขตมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นที่ยอมรับมากกว่าเดิมก็สู่ความ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีกุมนะครับก็เป็นทิศทาง โลกทั้งโลกอยู่ในกำมือ ที่ดีให้กับชาวราศีกุมนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับหรือในการพัฒนา ในศักยภาพในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีกุมนะครับที่บางทีก็มีทั้งความรู้ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆหรือการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับหรือการขยับขยายในเรื่องของการธุรกิจใหม่ที่จะเสริมเพิ่มเติมสู่ความเติบโตหรือใครที่ไม่เคยมีธุรกิจของตัวเองนะครับก็มีโอกาสในการที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นนะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆต่างการงานต่างอาชีพเข้ามาที่จะเติบโตต่อไปปลิใบสู่ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์โดยเฉพาะไพ่ใบนี้ในเรื่องของการงานธุรกิจโดยเฉพาะนะครับหนึ่งไม้เท้านะครับกับความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องให้กับชาว ราศีกุมนะครับแม้จะเริ่มต้นใหม่ๆอะไรก็ตามนะครับที่จะไปสู่ความเติบโต ขยับขยายความรุ่งเรืองอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็เป็น The Empress นะครับความมั่นคงนะครับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าทั้ง1ปี12เดือนความสำเร็จความมั่นคงนั้นก็เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ ไม่มีขีดจำกัดไม่มีการลดความเติบโตลงนะครับก็จะเดินเติบโตรุ่งเรืองเรื่อยๆนะครับก็เป็นความมั่นคงที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับผลความอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้กับชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ สู่ความ มั่งมีสีสุขนะครับให้กับชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่อง และก็ภูมิปัญญาความรู้นะครับที่ชาวราศีกุม ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งนะครับในการที่จะพัฒนาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับและก็รู้จัก นำหลักทางธรรมะเข้ามาดูแลมาควบคุมการงานธุรกิจให้เดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสด้วยความมั่นคงด้วยความ เติบโตสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่าไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาทั้งในเรื่องของความคิดความอ่านในเรื่องของเทคนิคอะไรใหม่ๆทั้งภูมิปัญญาดั้งเดิมทั้งการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนำหลักธรรมะเข้ามาในการบริหารจัดการการธุรกิจให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีกุมนะครับและก็อะไรที่มันไม่เติมเต็มนะครับก็มีโอกาสในการที่จะ ไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นการหันหลังให้กับอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็ม สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้ากับชีวิตที่สดใสมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นทิศทางของความรุ่งเรือง ให้กับชาวราศีกุม8ถ้วยนะครับการออกจากสภาวะเดิมๆที่มันไม่ เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางที่รออยู่เบื้องหน้ากับชีวิตที่สดใสรุ่งเรืองสำหรับบางคนตั้งก่อนหน้านี้นะครับการงานหรือธุรกิจของท่านไม่เติบโตเท่าไหร่นะครับแล้วก็พลังแห่งความรัก นะครับมิตรภาพที่ดีๆเพื่อนร่วมองค์กรหุ้นส่วนที่มีคุณภาพนะครับก็สนับสนุนให้สู่การเริ่มต้นในการเดินหน้านะครับแม้จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็สู่ความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับหรือที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็เป็นพลังสนับสนุนให้สู่ความเติบโตใครที่มีคู่รักคนรักนะครับก็เป็นพลังเติบโตรุ่งเรืองด้วยกันทั้งสองทางนะครับในการที่จะนำพาสู่ความสดใสในชีวิตคู่ให้มีความมั่นคงทางการงานทางอาชีพดวงหนุนดวงซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีเพื่อนร่วมงานในองค์กรหรือหุ้นส่วนนะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนกันทิศทางสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นั่นเอง7เหรียญนะครับอะไรที่รอคอยมาก็จะเกิดความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีสมกับการรอคอยอย่างคุ้มค่านะครับที่จะเกิดผลประโยชน์และผลประโยชน์นี้เมื่อ มีการวางโครงการเอาไว้ที่รอโอกาสในการที่จะได้รับผลประโยชน์ผลสำเร็จเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับก็จะเดินหน้าต่อไปกับความเติบโตได้รับผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะทั้ง1ปี12เดือนอย่างมั่นคงนะครับที่จะส่งผลรายได้รายรับเข้ามาตอบสนองให้กับชาวราศีกุม อย่างรื่นไหลต่อไปกับความสำเร็จความปรารถนานั้นนะครับเรียกว่าสู้คุ้มค่าเหนื่อยคุ้มค่ารอคอยคุ้มค่าลงทุนนะครับในการที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างเติมเต็มนะครับพลิกชะตาชีวิต ในการงานธุรกิจที่ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับตาก่อนหน้านี้ของชาวราศีกุมอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์นะครับหรือมีการชักช้าบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยมีชีวิตชีวาบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะเข้ามาพลิกสถานการณ์ให้สู่การตื่นตัวตื่นฟื้นชีวิตขึ้นมาสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยความเป็นชัดสมินนะครับผลบุญแห่งวาสนาก็ส่งเสริมเทวดาฟ้าดินก็เข้ามาหนุนส่งสู่การชีวิตที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับพลังแห่งบุญบารมีนะครับพลังแห่งบุญ ความรู้นะครับก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนและก็การรู้จักใช้หลักธรรมะที่ตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นก็ทำให้พลิกสถานการณ์นะครับมีการตื่นตัวกับความเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาวราศีกุมเดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไปใบที่9นะครับใบสุดท้ายเดวิลนะครับก็ ออกมาตรงกับในตำแหน่งของ ใน ไพ่เกี่ยวกับ ของราศีมังกร ที่เป็นไพ่ของราศีมังกรนะครับที่ในภพของมังกรด้วยนะครับเกี่ยวกับการงานธุรกิจโดยเฉพาะนะครับของ ชาวราศี กุมนะครับในเรื่องของการขยันการทุ่มเทการใส่ใจดูแลในหน้าที่การงานของท่านด้วยเรียกว่าลุ่มหลงในเสน่หาของอาชีพในหน้าที่ของท่านด้วยความใส่ใจนะครับแม้นจะเสียสละเวลาส่วนตัวบ้างก็ตามก็พร้อมนะครับในการที่จะดูแลบริหารในเรื่องการงานหน้าที่ของท่านนั้นให้สู่ความรุ่งเรืองสู่ความเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างธุรกิจสีเทาๆอะไรก็ตามที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับก็ทำให้การงานอาชีพของท่านนั้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับป้ายใบแรก The World นะครับแล้วก็กับป้ายใบที่9นะครับที่ขึ้นมากับความทุ่มเทนะครับที่เป็นไพ่ของเกี่ยวกับ ภพของมังกรนะครับในภพกัมมะนะครับเกี่ยวกับการงานหน้าที่ของท่านที่ท่านดูแลรับผิดชอบด้วยความใส่ใจด้วยความ ขยันหมั่นเพียรด้วยความทุ่มเทอย่างคลั่งไคล้ก็ทำให้ทิศทางของความรุ่งเรืองการงานของท่านเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนะครับแม้แต่ไพ่ใต้สำรับนะครับไพ่ใบแรก10ถ้วยนะครับความสำเร็จความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับชีวิตที่สดใสเปล่งประกายรัศมีนะครับเป็นที่ยอมรับกว้างขวางในทิศทางที่ดีเปล่งประกายความเติบโตอย่างต่อเนื่องสู่ท้องฟ้าที่สดใส นะครับและสิ่งคู่ควรนะครับ justice นะครับในเรื่องของ ตาเป็นไพ่นี้ใบที่10นะครับในเรื่องของ ในภพของกัมมะก็ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับในการอาชีพหน้าที่ของท่านที่สู่ความโดดเด่นเด่นดังเป็นที่ยอมรับในทิศทางที่ดีประดุจดังสายรุ้งที่เจิดจรัสอยู่ตามท้องฟ้านะครับกับหน้าที่การงานธุรกิจที่รุ่งเรืองนะครับและก็ในภพของเกี่ยวกับใบที่11นะครับในภายในใบนี้เลข11ด้วยนะครับที่ขึ้นมา justice นะครับตาในภพของที่11เกี่ยวกับลาภะคือความเจริญเติบโตหรือลาภที่เข้ามาในหน้าที่การงานอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่เติบโตนะครับแล้วก็โอกาสในความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์กับหน้าที่การงานที่เหมาะสมให้กับชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ในเรื่องของ ใบที่12นะครับหรือไพ่ใต้สำรับใบที่3นะครับในเรื่องของท่านในภพที่12ก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับความวินาศนั้นจะไม่เกิดขึ้นในกับชาวราศีกุมนะครับมีแต่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเดินหน้าต่อไปกับความเติบโตนะครับออกจากสภาวะปัญหาอะไรที่ทำให้เกิดการสูญเสียแล้วก็ไปสู่ทิศทางของสิ่งดีๆที่เข้ามาเติมเต็มนำพาสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างต่อเนื่อง8ใหม่ เท้านะครับโดยเฉพาะในเรื่องการงานธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์นะครับที่พุ่งตัวเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับแม้จะดูไพ่ต่อไปความเติมเต็มสู่ความสมดุลความ balance ความเหมาะสมความสำเร็จที่เข้ามาให้กับชาวราศีกุมภ์อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าของใครที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยเติมเต็มสักเท่าไหร่อย่างที่กล่าวมานะครับก็จะได้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลในทิศทางที่ดีกับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่จะเกิดขึ้นนะครับด้วยความใส่ใจด้วยการทุ่มเทของชาวราศีกุมภ์เองนะครับและก็ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาก่อนหน้านี้ในเรื่องการงาน ขอไปนะครับในเรื่องการงานที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่นะครับทั้งนำความรู้ความเข้าใจความสามารถต่างๆนะครับทางหลักธรรมะมาบริหารจัดการก็ทำให้ผลความเติบโตรุ่งเรืองอย่างมั่นคงอย่างขยายอาณาเขตกว้างขวางต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะไพ่ที่ขึ้นมา ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่ขึ้นมาในจำนวน9ใบนะครับที่ขึ้นมาถึง5ใบนะครับในเรื่องของไพ่ใหญ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกถึงความสดใสในชีวิตหน้าที่การงานธุรกิจของชาวราศีกุมนะครับที่ขยับขยายอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่ด้วยศักยภาพของท่านเองและก็ทั้งบุญบารมีโชควาสนานะครับก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีที่นำพาสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของ ชาวราศีกุมนะครับในช่วง9วันนี้การเงินของชาวราศีกุมจะเป็นไปในรูป แบบใดบ้างนะครับการงานที่มั่นคงสำเร็จเติบโตรุ่งเรือง นะครับไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับเดอะสตาร์นะครับความสมดุล เข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินให้กับชาวราศีกุมในทิศทางที่มั่นคงคล่องตัวนะครับแต่ก่อนหน้านี้สภาวะทางการเงินของใครที่อาจจะขาดสมดุลไปบ้างนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีมีเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวมีใช้มีจับจ่ายนะครับแล้วก็ไพ่พยายามจะออกมาอีกเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีกุมอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็การวางระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่มีแผนมีรัดกุมอย่างรอบคอบอย่างสุขุมมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ สภาวะทางการเงินนั้น สู่ทิศทางของความคล่องตัวอย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีกุมนะครับไปต่อมา The Lover นะครับก็ เส้นทางที่มีมากกว่า1เส้นทางนะครับบางทีก็เป็นเส้นทางใหม่ๆก็มาเติมเต็มกับรายได้รายรับเข้ามาโอกาสของการมีโชคมีลาภนะครับอาจจะไม่มากมาย สักเท่าไหร่แต่ก็จะเข้ามานะครับการมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาเติมเต็มให้ได้รับพึงพอใจได้เช่นกันกับบางท่านนะครับหรือบางทีเป็นโชคลาภแห่งความรักความเมตตาปราณีนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลทางการเงินให้กับชาวราศีกุมในทิศทางที่ดีนะครับ แม้จากการมอบด้วยความรักความเมตตานั้นอาจจะไม่ เส้นทางที่เป็นก้อนโตๆอะไรก็ตามนะครับแต่ก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับที่เข้ามา เติมเต็มทางการเงินอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินให้กับ ชาวราศีกุมนะครับป้ายใบต่อมานะครับความเป็นเสถียรความมั่นคงสีไม้เท้านะครับการเงินที่ได้รับเข้ามาดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวให้เกิดความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับผลแห่งความสำเร็จของการงานที่ได้รับเกียรติได้รับ ชื่อเสียงนะครับที่ดึงดูดการเงินเข้ามา ทั้ง4ทิศทางนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็เส้นทางเซอร์ไพรส์ทางการเงินนะครับ1เด็กถือถ้วยนะครับที่บางทีก็เป็นคิดว่าเส้นทางบางเส้นทางนะครับที่ทำให้ชาวราศีกุมได้รับเข้ามาซึ่งบางทีก็ไม่คิดว่าจะเป็นเส้นทางทางการเงินที่จะเข้ามานะครับก็เข้ามาเซอร์ไพรส์ได้ช่วยเช่นกันนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีทางการเงินนะครับ ที่จะบ่งบอก ถึงความเติบโตความสมดุลทางการเงินอย่างมั่นคงที่ดีให้กับชาวราศีกุมแม้แต่ป้ายใช้สำรับนะครับก็บางทีโครงการใหญ่ๆนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับอย่างคู่ควรนะครับหรือบางทีเป็นโครงการที่เกี่ยวกับความถูกต้องยุติธรรมที่เข้าไปจัดการเข้าไปไกล่เกลี่ยนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมให้กับชาวราศีกุมนะครับหรือบางทีเงินด้วยพลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความรักเมตตาปราณีนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักเมตตาปราณีแบบชู้สาวก็ตามนะครับหรือความรักความเมตตาแบบเอื้ออาทรของผู้หลักผู้ใหญ่หรือมิตรไมตรีที่ดีๆนะครับที่หยิบยื่นโอกาสดีๆทางการเงินบางทีก็เกี่ยวกับเงินก้อนโตๆหรือบางทีก็เกี่ยวกับบ้านกับรถนะครับเข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีกุมอาจจะเป็นช่วงระยะหลังๆของช่วง9วันนี้นะครับที่เข้ามาเติมเต็มกับเงินก้อนโตๆหรือบางทีก็เกี่ยวกับบ้านกับรถอะไรก็เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีกุม ได้นะครับซึ่งบางทีก็อย่างที่ป้ายใบที่5บอกมานะครับบางทีก็เป็นเส้นทางทางการเงินอย่างที่กล่าวอาจจะเป็นบ้านเป็นรถหรือเป็นเงินก้อนโตๆนะครับที่เข้ามาเซอร์ไพรส์เหมือนกับปาฏิหาริย์เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีกุมได้ในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่สู่ความสมดุลนะครับถ้าไกลก่อนหน้านี้การเงินไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ก็จะสู่ความสมดุลคล่องตัวในทิศทางที่ดีแล้วก็รู้จักการใช้ควบคุมการเงินบริหารจัดการให้สู่ความเหมาะสมในการใช้การจ่ายการดูแลทางการเงินดูแลครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับใครที่มีคู่รักคนรักกันก็ความรักความสัมพันธ์ ที่มีเงินมีใช้จ่ายคล่องก็ทำให้ความรักก็มีความอบอุ่นไปด้วยนะครับกับการที่มีเงินด้วยความคล่องตัวนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีกุมในช่วง9วันนี้นะครับกับการเปิดไพ่5ใบนะครับโดยพอคร่าวๆเช่นกันนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับก็ความสุขนะครับ10ถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดนะครับคนโสดก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะอยู่โสดๆก็ตามไม่มีความรักแบบชู้สาวนะครับก็รักตัวเองรักกับคนในครอบครัวก็มีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับหรือคนที่คบกันอยู่ก็ตามก็มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ในยามเช้าตื่นขึ้นมาก็มีความสดใสเบิกบานชมแสงตะวันด้วยกันด้วยความรู้สึกดีๆโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลอย่างมีความสุขอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ป้ายใบต่อมานะครับ The Hanged Man นะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาสร้างความกดดันในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่รู้จักในการที่จะอดทนรู้จักในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็มองในหลายๆแง่หลายๆมุมที่จะทำความเข้าใจในความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรที่มันเป็นทิศทางของแห่งความ ลบก็จะมองให้เป็นทางในทิศทางของความบวกที่จะนำมาซึ่งความสุขสดใสให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับรู้จักอดทนรู้จัก ยอมให้เวลาผ่านไปดูแลนะครับมีพลังมี passion นะครับอัศวินถือไม้เท้าในการที่จะผลักดันความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องดูเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขสดใส ในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรือคนคบก็ตามนะครับ The World นะครับก็โลกทั้งใบ อยู่ในความสุขให้กับชาวราศีกุมในทิศทางที่มั่นคงนะครับ และก็ไปใบที่5ใบสุดท้ายนะครับ ตาไกลที่ก่อนหน้านี้มีสภาวะปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับที่เหมือนกับเจอกันอยู่กันในทุกวันแล้วรู้สึกมีความหนาวเหน็บในความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะออกจากสภาวะปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีการกลับมาดูแลเอาใจใส่นะครับซึ่งบางทีบางคนที่ผ่านมานั้นก็รอโอกาสดีๆกับปัญหาที่มันมีอยู่ที่ทุลักทุเลอยู่นะครับในความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความหนาวเหน็บนะครับ แล้วก็จะเข้ามาเติมเต็มกับความรู้สึกที่ดีๆให้เกิดขึ้นต่อไปนะครับมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องด้วยความเข้าใจด้วยความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะครับแม้แต่ป้ายใต้สำรับนะครับการที่ดูแลใจใส่นะครับความเป็นสแตงนะครับความรักที่ดูแลใจใส่ให้เกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ The Emperor นะครับ ที่มีความหนักแน่นมีความสัมพันธ์ที่แม้จะไม่มีความหวานโรแมนติกก็ตามแต่ดูแลด้วยความใส่ใจแม้จะมีหน้าที่การงานอยู่ก็ตามมากมายที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในสถานการณ์ของความรักในการที่จะใส่ใจให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นความสุขความสำราญเบิกบานใจนะครับเพราะว่าไพ่ที่บ่งบอกนะครับทั้งคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือใช้ชีวิตคู่ก็สุขต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือคนโสดก็มีความสุขกับครอบครัว ญาติพ่อแม่พี่น้องด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจนะครับใครที่เคยมีปัญหาทางความรักที่มันเหมือนหนาวเหน็บก็ตามนะครับก็จะออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็มาเติมเต็มด้วยความรู้สึกสดใสเบิกบานต่อไปนะครับมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อน นะครับรู้จักอดออมรู้จัก ถนอมน้ำใจกันในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับ ในเรื่องของคนโสดนะครับคนโสดถ้าบางที อย่างที่กล่าวมานะครับบางคนก็อยู่กับความสุขในครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องด้วยความอบอุ่นดีนะครับส่วนบางคนที่รอคอยในเรื่องของความรักอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่รอคอยมาก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับแต่ก็รอคอยด้วยความสดใสแต่ก็มีโอกาสนะครับในการที่จะทำให้ท่านนั้นเจอความรักที่ดีๆเข้ามาได้ด้วยบางทีมีการเดินทางนะครับโอกาสของการไปถึงต่างประเทศนะครับเดินทางแล้วก็พบรักในต่างชาติได้ด้วยเช่นกันหรือบางทีชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอนะครับก็รอคอยกับรักที่ดีๆที่จะมีเข้ามาถ้าใครที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆนะครับที่จะเป็นคู่กิ่งทองใบหยก ที่จะมีพลังมี passion ในการที่จะผลักดันความรักความสัมพันธ์นั้นสู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับแม้บางคู่จะไม่มีรุกคืบหน้ากับความเติบโตด้วยพลังของตัวเองก็ตามนะครับความรักนั้นก็จะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเกื้อกูลดูแลสนับสนุนในความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับความสุขสมบูรณ์ต่อไปที่จะเป็นคู่กันในอนาคตนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของชาวราศีกุมภ์นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนี้นะครับช่วงวันที่ 22-30 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ